สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็เจอผมอีกเช่นเคยเอกสายหมุนนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องแบบเป็นฮอของลูกค้านะครับที่ส่งมา สำหรับใครที่กำลังเล็งอยากได้ฮอมือสองนะครับ ติดก็ดูคลิปนี้นะฮะลำนี้ก็บอกเกริ่นๆเลยก็จะเป็นตัว ALIGN ห้าห้าศูนย์นะครับ อันนี้มาดูกันนะครับว่าเป็นของใครนะครับ เป็นของ คุณสุทนนะครับ แก้วหนุนะครับ กล่องสภาพก็โอเค ไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีชำรุดอะไรตรงไหนเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะ ดู กับเพื่อนๆนะครับสำหรับลำนี้ ALIGN ห้าห้าศูนย์ มีแบตให้หนึ่งก้อนด้วยนะครับ แล้วก็ ลำเนี้ย จะตั้งราคาอยู่ที่ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับลำนี้มีตัวลำชุดไฟพร้อมหมดเลยนะครับสำหรับลำนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ใครที่กำลังมองหาฮอมือสองในราคาที่แบบว่าจับต้องได้นะครับ ที่เป็น ราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นอัพนะฮะ มีกล่องซ้อนข้างในอีกกล่องหนึ่งนะครับ กล่องสองใบ ซ้อนกัน ผมขออนุญาตเอาออกมาให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ โอ้อันนี้มันก็มันก็คือมันก็เกือบเจ็ดร้อยเลยนะเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางก่อนนะฮะ ขาสกีก็ เอามาให้ด้วยนะฮะ แต่ว่าขาสกีเนี่ยจะอยู่แยกมา ติดเทปแน่นหนาเลยนะฮะ ขอบอกเลยนะว่า canopy นะครับ ไม่มีรอยไม่มีตำหนิอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ สภาพนี่คือใหม่มากเลยนะครับ คือแบบว่าเบิกเบิกไม่เคยใส่บินเลยมั้ง นะครับ canopy ALIGN ห้าห้าศูนย์นะครับ ดี เอฟ ซี เป็นออกสี เอ่อเหลืองส้มนะครับ เหลืองส้มก็มีแดงตัดมีดำตัดตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับ canopy แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือขาสกีแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมา ใครที่สนใจอยากได้ ALIGN นะครับ ก็ ดูคลิปนี้เลยนะฮะขาสกีก็สมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มี อะไรเลยนะฮะ สำหรับลำนี้ ใช้แบตก้อนเดียวบินด้วยนะฮะ ไม่ได้ใช้สองก้อน เดี๋ยวมาดูแบตกันนะฮะ แบตก็มีให้ด้วยนะ แบตก็ให้ไปด้วยหนึ่งก้อนนะครับ เป็นของ วาย พี จี นะครับ สองพัน อ่า ยี่สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับ หกเซลล์ เป็น ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ สภาพแข็งโป๊กเลยนะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบพัดหรือ blade นะครับ
คิดไม่ได้เพราะว่า
จะติดกาวมาอยู่ข้างในเลยนะ
เด็กของพันสองพัน
เบรด เบรดแล้วก็ใบหางนะครับ เนี่ยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบทั้ง blade นะครับ ทั้งใบหางแล้วก็ canopy ใส่เข้าไปแล้วก็ขาสกีเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพของ blade นะครับ ก็จะสมบูรณ์ นะครับ ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะ อันนี้จะเป็น blade แบบบินแบบเดินทางนะครับ นะครับลำนี้ เรามาดูอีกข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งก็สมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยเลยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่ปลายเบสก็ไม่มีนะครับ เหมือนซื้อมาแล้วไม่ได้เล่นเลยนะฮะ canopy ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือสมบูรณ์ทุกอย่างไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ นะครับดูนะฮะ ขาสกีสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ มีลูกยางตัวนี้ให้ด้วยนะครับ กันกระแทกกับเป็นรอยกับพื้นปูนเวลาลงจอดที่พื้นปูนตัวยางนี้ก็จะรับแรง แรง ระหว่างฮอลงเป็นเป็นพื้นปูนจะได้ไม่ต้องมีเป็นเป็นรอยนะครับ ที่ตัวขาสีขาวตัวนี้นะครับ ที่มันจะไปขูดกับปูนนะครับ ชุด head นะครับ ชุด head ก็เอี่ยม ไม่มีรอยเลยนะฮะแม้แต่นิดเดียว เอี่ยมมากลำนี้ผมขอบอกเลยนะว่าเอี่ยมสุดๆเลยนะฮะ canopy ด้านนี้ก็ไม่มีรอยนะครับ ชุด head จะเป็นลักษณะเป็นชุด head ดี เอฟ ซี นะครับลำนี้ ชุด head ดี เอฟ ซี ตอนนี้เราเรามาดู ชุดหางกันบ้างนะครับ ลักษณะของบูม บูมนี่คือไม่มีรอยเลยนะฮะ เหมือนประกอบใหม่อ่ะ ดูตรงดูชุดหางนะครับ คือไม่มีคือประกอบครั้งเดียวไม่มีการถอดออกนะครับ เหมือนซื้อมาแล้วไม่ได้เล่นนะฮะนี่ครับ ชุดหางก็เอี่ยมเลยนะครับ เอี่ยมเอี่ยมเอี่ยมเลยนะฮะ นะครับ ชุดหางก็เอี่ยม เอี่ยมมากๆนะครับ ชุดหางจะเป็นดอกจอกเป็นเป็นแบบสีสีแดงนะครับ สีแดง แล้วก็ตัว ใบหางก็จะเป็นใบคาร์บอนนะครับ ใบคาร์บอน นะครับ ไม่ได้เป็นใบพลาสติกนะครับ เป็นใบคาร์บอน กิ๊บใบพัดทางหลังก็จะเป็น กิ๊บอลูนะครับ ฟินตั้ง ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวอะไรเลยนะฮะ นะเพื่อนๆดูลักษณะของฮอลำนี้แล้วก็อยากจะดูชุดไฟแล้วใช่ไหมครับว่าชุดไฟมันมีอะไรบ้างนะครับ ฟินนอนนะครับ ปกติดีทุกอย่าง ค้ำบูมไม่มีแตกนะครับ ไม่มี อะไรเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราไปดู ชุดไฟกันบ้างนะครับว่า มี ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับชุดไฟของตัว ห้าห้าศูนย์ อะไรลำนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเวียนหัวหน่อยนะฮะโทษทีโทษทีนะครับ เพราะว่า <laughs> เอ่อ ก็จะ ข้างนอกก็จะ ที่มันคับแคบนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูชุดไฟกันเลยนะฮะ ชุดไฟมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เป็นของออนไลน์นะครับ ลูกสีแดงนะครับ ตัวนี้ผมไม่เห็นนะตรงตูด แต่มันเป็นไซส์ห้าห้าศูนย์ผมเดานะว่าก็น่าจะประมาณหกร้อยกว่า เค วี นะครับเป็นสเปคของมันเลยนะครับ นะครับชุดไฟ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตะแคงฮอนะครับ มองไม่เห็นนะฮะแต่ว่ามันลูกมอเตอร์นี่คือใหม่มากนะครับ ใหม่แบบโคตรใหม่เลยนะฮะ คราวนี้มาดูในส่วนของ servo servo ยกพีทนะครับ servo ยกพีทก็จะเป็น ดี เอส หกหนึ่งห้านะครับ ใหม่มากนะครับ servo กันหางก็จะเป็นไซส์เจ็ดร้อยนะครับ servo ยกพีทก็เป็นไซส์เจ็ดร้อยเหมือนกันนะครับ นะครับเป็นไซส์เจ็ดร้อยแล้วก็กล่องเป็น K-bar น้ำเงินนะครับ กล่องเป็น K-bar น้ำเงินฮอลำนี้จะเป็นระบบเพลานะครับ แล้วก็ อีกทางด้านหนึ่งนะครับ servo นี่ครับนี่คือตูด ตูด servo นะครับ servo ยกพีท เป็นไซส์เจ็ดร้อยเท่ากับ servo กันหางนะครับตอนนี้มาดูในส่วนของ speed control นะครับ speed อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ speed จะอยู่ในนี้นะฮะ โอ้เก็บงานดีมากนะครับ speed อยู่ในนี้ speed ผมมองไม่เห็นนะ speed speed ผมว่าน่าจะเป็นของ ALIGN นะครับ อ๋อ Hobbywing นะครับ Hobbywing Hobbywing ร้อยยี่สิบแอมป์นะครับ อันนี้ผมการันตีได้เลยผมเห็นละแต่เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าแสงมันน้อยอยู่ ถ่ายกลางคืนก็อย่างนี้นะฮะก็ Hobbywing ร้อยยี่สิบแอมป์แน่นอนนะครับ อยู่ในนี้นะครับอยู่อยู่อยู่ข้างในข้างในนี้เลยนะฮะ เก็บ speed ได้ดีมากนะครับปกติผมถ้าผมประกอบผมจะ speed ไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับ อันนี้ speed Hobbywing ร้อยยี่สิบรับประกันเลยนะครับ สำหรับลำนี้ ALIGN ห้าห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีแบตให้หนึ่งก้อนด้วยนะครับ มีแบตให้หนึ่งก้อน เป็นแบต ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ฮอลำนี้ใช้แบตบินแค่ก้อนเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆไม่พอก็ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งก้อนแต่ผมมีให้หนึ่งก้อนนะครับสำหรับลำนี้ สำหรับลำนี้ก็เปิดราคาเลยนะครับ สภาพใหม่มากนะครับ ก็ เพื่อนๆตั้งใจฟังนะครับว่าผมจะปล่อยอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะฮะ สำหรับลำนี้ ALIGN นะครับ ห้าห้าศูนย์ ขายอยู่ที่ พร้อมแบตหนึ่งก้อนนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับห้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับลำนี้ใครที่สนใจอยากได้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ฝากกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับลำนี้ ดี เอฟ ซี ห้าห้าศูนย์ ALIGN หางเพลานะครับ แบตหนึ่งก้อน ชุดไฟจัดเต็มนะครับลำนี้ใครสนใจก็โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สี่ หก เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ